โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ ก็มาแนะนำตัวกันอีกหนึ่ง สวัสดีครับ แนะนำตัวกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ในรุ่น ยู สิบ นะครับ ยู สิบ TK.ACADEMY นะครับ คนนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเรียนกับผมไม่ไม่นานนะครับ แต่เขาก็เรียนบอลมานานละอ่ะแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวชิรวุฒิยานะนะครับ ชื่อเล่นชื่อกายครับ อยู่ป สี่ ครับ
อืมกายนะครับกายเริ่มเล่นฟุตบอลจริงๆตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
สี่ขวบห้าขวบครับ
อืมแล้วจำได้ไหมว่าเล่นที่แรกเราเรียนที่ไหน เรียนเรียนที่ Academy อะไร
ที่ บ่อนไก่ครับ
บอลไก่ Academy ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ มีมีใครเป็นผู้ฝึกสอนอยู่ตอนนั้น
นาติกครับ
นาติ๊กสมชาติ ยิ้มสิริใช่ปะ
ผมไม่แน่ใจว่าแต่ผมเรียกเขาว่านาติก
อ่านาติ๊กนะครับนาติ๊กก็ถ้าเรียกนาติ๊กนาติ๊กเนี่ยก็คือถ้าวงการฟุตบอลก็จะรู้จักคืออาจารย์สมชาติยิ้มสิริแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับ แล้วก็มามาเรียน Academy TK.ACADEMY นี่ได้กี่ปีแล้วครับ
หนึ่งปีเลยครับ
อ่าหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีแล้วมาเรียนได้ยังไง
ก็ตอนนั้นกายก็เพิ่งย้ายบ้านมาใหม่ๆกายก็หาที่เรียนและกายก็มาเจอที่นี่กายก็เลยมาซ้อมที่นี่ แล้วกายก็เรียนที่นี่แล้วกายรู้สึกว่าเออที่นี่ดีเราไม่อยากย้ายไปที่อื่นเราอยากเรียนที่นี่ที่เดียวครับ
อ๋อโอเคนะครับก็ก็อย่างที่บอกครับเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีพลังผมก็ไม่ได้มีพลังวิเศษหรืออะไรนะครับแต่ว่าเราสอนแบบถูกต้องมากกว่าเราสอนด้วยความจริงจังใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับนะครับก่อนหน้านี้มามาเนี่ยผมจำได้เลยมาเด็กคนเนี้ยเอ้ยมันมันทักษะมันดีมาอยู่แล้วนะครับทักษะในที่นี้หมายถึงว่าการแปลการส่งการเลี้ยงนะครับแต่สิ่งที่กายด้อยเลยคือเรื่องเดาะถูกไหม
ใช่
เดาะบอลนะครับเดาะบอลมาที่แรกได้เท่าไหร่เลยมาแรกๆเลย
ได้ไม่เกินสามสิบครับ
ไม่เกินสามสิบทีนะครับซึ่งเขาก็ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่ได้ว่าที่อื่นนะครับแต่ว่าเราก็อยากให้เขาเรียนสิ่งที่ยากก่อนว่าสิ่งที่ง่ายเขาได้ทำง่ายตอนนี้ตอนนี้สถิติสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่
เจ็ดสิบจะแปดสิบครับ
เอ้ยร้อยแล้วไม่ใช่เหรอวันก่อนร้อยแล้วไม่ใช่เหรอหรือไงแปดสิบประมาณแปดสิบนะครับก็ก็ต้องพยายามบอกผมบอกแล้วว่าต้องพยายามซึ่งผมเชื่อว่าปีหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยเมื่อกี้สเปคสองพันกว่าเนี่ยแต่สเปคเขาเรียนมาสี่ปีนะครับดอกทุกวันทุกวันสี่ปีนะครับแต่กายเนี่ยก็จะน้อยนะค่อนข้างน้อยที่จะได้ฝึกการเดาะบอลถูกไหม
ใช่ครับ
นะครับมาที่นี่ก็จะมามาก่อนก็คือต้องเดาะบอลถูกไหมครับนะครับโอเคนะแล้วก็ กาย กายรู้สึกชอบฟุตบอลเนี่ยได้ยังไงมีมีใครสนับสนุนไหมหรือว่าเราเห็นใครมาก่อนไหม
คือว่า พ่อผมเป็นนักฟุตบอลด้วยครับ แล้วผมก็เห็นพ่อเป็นนักฟุตบอลแล้วผมก็อยากเล่นตามพ่อแล้ว มีวันหนึ่งทีมที่ทีมเก่าของผมเขามาแหละ ข้างบนบ้านผมมันจะเป็นสะพานใช่ไหมครับเขาก็มาซ้อมบนสะพานแล้วก็
ครับ
ผมก็เออเห็นว่าเขามาซ้อมพวกผมผมกับพี่ผมก็เลยมาซ้อมครับแล้วไปแล้วไปไปมาพี่ผมก็ไปซ้อมแล้วผมก็เห็นพี่ซ้อมผมก็อยากซ้อมด้วยแล้ว หลังจากนั้นผมก็ไปซ้อมแล้วผมก็เล่นเริ่มเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
อืมโอเคแล้ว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 เล่นเนี่ยตอนเนี้ยรักมันไหมหรือว่าเล่นเพราะว่าโดนบังคับ
ไม่ครับไม่ได้โดนบังคับเลยครับผมผมรักฟุตบอล ผมรักฟุตบอลเพราะผมอยากเล่น ผมอยากเล่นฟุตบอลผมรักฟุตบอลจริงๆครับ
อือฮึ ครับแล้ว
ไม่ได้มีใครบังคับเลยครับ
อืมดีดีนะครับแล้วก็ อ่า เวลาออกไปแข่งหรือไปอุ่นเครื่องทุกครั้งเนี่ย มันมันมีมันมีความสุขไหม
ก็บางครั้งก็มีความสุขบางครั้งก็ไม่มีความสุขครับเพราะว่า
อ่า
บางทีเราก็โดนบังคับหน่อยแต่ว่ากายรู้ว่าเออเราโดนบังคับแล้วต้องทำให้ดี กายก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับแต่ว่ากายก็ไม่มี ไม่มีว่าเออไม่อยากเล่นฟุตบอลแล้วเพราะว่าโอ้โดนคำแข่งบังคับไม่มีครับผมก็อยากเล่นฟุตบอลต่อครับ
อือฮึแล้วก็ มันมันได้อะไรบ้างเวลาเราออกไปอุ่นเครื่องหรือว่าไปแข่งเนี่ยมันมันมันได้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง
มันได้ประโยชน์ที่เออถ้าเราเฮ้ยคนนี้เขาเล่นอย่างนี้เราก็ลองไปศึกษาถ้าเราเจออีกครั้งเราก็ เราก็ใช้สิ่งที่เราไปศึกษามาลองใช้กับเขา ถ้าเราสำเร็จเราก็ถือว่าอันนี้สำเร็จแล้วเราก็ลองไปอีกอันแล้วเฮ้ยอันนี้มันไม่สำเร็จเราก็เอามาแก้ไขใหม่ครับ
อือฮึนะแล้วความใฝ่ฝันของกายในในเกี่ยวกับฟุตบอลเลยความใฝ่ฝันเลยที่ว่าเราวางเราคิดไว้ตลอดว่าเราเล่นฟุตบอลเนี่ยเราเล่นเพื่ออะไรแล้วเราเราจะทำ ทำเพื่ออะไร
เล่นฟุตบอล ผม ผมเล่นเพื่อ ผมเล่นเพื่อพ่อแล้วผมฝันว่า ผมอยากแหละ ไม่ไม่อยู่สูงมากแต่ว่าผมอยากไปทีม ที่ เขาเรียกว่าอะไร ทีมที่อะไร ไม่ไม่ไม่ดังมากแต่ผม อยากไปเหมือนไปไต่ฝันตัวเองอะครับให้ ให้ฝันตัวเองมันเป็นจริงอะครับ
แล้วฝันฝันว่าอะไรอะครับความฝัน
ความฝันผมฝันว่า อะไรโตมาเราเราจะไปอยู่ทีม ทีม
สโมสร
สโมสรการท่าเรือครับ เพราะว่าผมอยู่เป็นเด็กท่าเรือตั้งแต่เด็กเพราะผมซ้อมท่าเรือตั้งแต่เด็กครับ แล้วผมก็ฝันว่า เอ้ย เราอยากไปอยู่ทีมนี้ครับ
อือฮึแล้วก็ คิดว่าตัวเองคิดว่าตัวเอง จะพาตัวเองไปถึงจุดนั้นได้ไหม
ผมคิดในใจว่า เอ้ย ถ้าเราตั้งใจซ้อม เราก็ไปถึงได้ แต่แต่ก่อนผมไม่ตั้งใจซ้อมผมก็เล่น แต่ว่าผมก็เพิ่งมาอยากรู้ว่า เฮ้ย ถ้าเราตั้งใจซ้อมมันจะมีทักษะดีขึ้น เท่าไหร่ แล้วผมก็ลองตั้งใจซ้อมมันก็มีทักษะดีขึ้น กล้ากล้ายิงกล้าเลี้ยงครับ
โอเคนะครับก็ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ที่น่าสนใจนะครับ เป็นสำหรับผมการเล่นตำแหน่งอะไรนะ
กล้องหลังครับ
กองหลังนะครับด้วยรูปร่างด้วยทักษะด้วย ด้วยสรีระนะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่ง นะครับก็อาจจะมีที่ต้องปรับบ้างเรื่อง เรื่องการเข้าบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ซึ่งเชื่อว่าถ้าไม่มีความกดดันถ้าตัดความกดดันออกได้แล้วก็ปรับทัศนคติได้ นะครับนักฟุตบอลทุกคนแหละถ้าปรับทัศนคติได้เชื่อว่ากายก็เป็นอีกหนึ่งคนในรุ่น ยู สิบ ที่ผมเชื่อว่า เขาสามารถพัฒนาไปได้ไกลด้วยพื้นฐานครอบครัวที่ชอบ ฟุตบอลมาอยู่แล้วนะครับสนับสนุนเรื่องฟุตบอลอยู่แล้วนี่ ก็คือพี่พี่ชายเราเนาะน้องชองใช่ไหมครับน้องชองก็
ใช่ครับ
ก็เป็นหนึ่งใน อ่า ยู สิบสอง นะครับทีมชาติไทยนะครับมีมีส่วนใน ยู สิบสอง ทีมชาติไทยอยู่ช่วงหนึ่งนะครับน้องชองชื่อ
นภัสแสงโคตรครับ
นภัสแสนโคตรนะครับน้องนภัสแสนโคตรหรือน้องชองนะครับนี่ก็ เขาก็ติดตามดูพี่เขามาตลอดนะครับซึ่งก็ผมเชื่อว่าด้วยสิ่งแวดล้อมเขาเนี่ย เขาไปได้แน่นะครับในในเส้นทางนี้นะครับขอแค่ว่าอย่าอย่าทิ้งฝันอย่า อย่า อย่ากดดันตัวเองนะครับปรับทัศนคติตัวเองให้ได้เชื่อว่าไป ได้ไกลแน่นอนนะครับ โอเค กายจะฝากอะไรกับทางคนที่ดูหรือว่าเพื่อนที่เข้ามาดูไหม
ผมอยากฝากว่าถ้า ถ้าคุณโดนบังคับก็อย่าไปสนใจบอกว่า เออไม่ ผมจะทำให้ดูครับว่า อันนี้ผมทำได้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าผมกล้า
อืม
ผมกล้าทำผมกล้าลอง
อืม
ทุกอย่างถ้าเราไม่ลองเราไม่สามารถทำได้หรอกครับ
อืมโอเค นะครับก็เป็นความคิดหนึ่งของเด็กยูสิบที่ผมเชื่อว่าเป็นกำลังใจให้หลายๆคนนะครับว่าเฮ้ยมันต้องสู้ดิ มันระยะเวลาเส้นทางเนี้ยอีกยาวไกลมากนะครับโอเคก็ฝาก ชอบ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ทีมงานพวกเราด้วย แล้วก็เราพยายามจะพัฒนาเด็กไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่ต้องสูงสุด แต่เขาชนะตัวเองได้ ชนะใจตัวเองได้ มีความคิดนะครับ ช่วยเหลือตัวเองได้ในเส้นทางฟุตบอลนะครับ ไปอยู่ที่ไหนใครก็รัก นั่นคือประสบความสำเร็จสำหรับผม แล้วก็เชื่อว่าเป็นความสำเร็จของน้องๆเขาแล้ว โอเคนะครับ ก่อนจบคลิปเดี๋ยวกายเดาะบอลให้ดูสักนิดนึงอ่ะนิดเดียว นิดเดียวเอาแค่พอประมาณนะครับอ่ะอ่าโอเคใกล้มาโอเคนะครับ ก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มนิ่งขึ้นขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ ก็พยายามจะฝึกให้ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ซึ่งว่าซึ่งเชื่อว่าพัฒนาไปได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็นี่ก็นักเตะถ้าเรียกว่านักเตะร้อยทีมก็ได้นะเมื่อก่อนนะครับ ตอนนี้ก็พยายาม drop ให้ให้ให้เล่นทีมเดียว เพราะว่าถ้าติดแข่งเยอะเขาก็จะเบื่อการเรียน basic โอเคสำหรับวันนี้ฝากน้องกายไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ TK.ACADEMY ของเราด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ครับ